หากใครมาที่ KLCC Twin Tower แล้วเดินเที่ยวที่ห้างนะคะ ก็อย่าลืมมาที่ตรงบริเวณสวนนะคะ เพราะว่าเขามี Symphony Lake Water Show ที่นี่ค่ะ ก็เป็นการโชว์น้ำพุตามเสียงเพลงเริ่มตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทุกวันเลยค่ะ เราจะเลือกนั่งชมตรงบริเวณฝั่งสวนมองไปเห็นตึกแฝดก็สวยดีเหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องเลือกที่นั่งให้เร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยค่ะ